จะเอามาห้าพันเล่มเล่ม
ใช่ทาน้ำหอมมั้ย
ครั้งครั้งก่อนบอกจะเอามาห้าพันเล่ม นั่งกัน
ฮเย็ก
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 เออฮเย็ก มีโพยไว้มีโพยไว้มีโพยตลอดอะ
ไอ้ต้องโอ้
ที่จริงผมไม่เคยรู้ภาษาไทยก็ไม่เคยเข้าใจทุกคน แต่ว่า ผมรู้สึกความรักของทุกคนได้ ผมอยากจะเป็นพิธีกร
บอมเลย
ที่เรา ครั้งแรกได้
นะคะเมื่อกี้เขาเอาเอ่อบอมเฮมาดูหน้าเมียขี้เฮนะคะไอ้ป้า ดูหน้าเมียขี้
ฟ้าฟินฟ้าฟิน
แม้ว่า
โพยยาวปะเนี่ย
ยาวมาก
ผมก็จะไม่มีวันครับ ผมหวังว่า ทุกคนก็ไม่ลืมเหมือนกัน ผมอยากอยู่กับพวกคุณ
ฮยอกน่ารักอ่ะ
ไปครับ
ไอ้ชอกโก้ ไอ้ชอกโก้
ไอ้นายอยู่ไหนวะไอ้ช็อกโก้
เฮ้ยเราต้องทำอะไรแปลกๆใช่ไหมมันถึงจะได้
เออ เฮ้ยไอ้นาบอกว่าหลังจบคอนมันจะฆ่าไอ้ช็อกโก้ทิ้งไอ้ช็อกโก้
ไม่ได้แม่งหมาเซเลบตัดขนแล้วหน้าอย่างกับอีที
คนหาไม่หันมาหามองกล้องเลย
전부 다 알아들을 수는 없지만 어, 이렇게 무대에서 여러분을 지켜보고
ไม่เสียแรงที่รักเลย
ใช่รักเจเจ
นาจะพาไปขายชายแดน
여러분 함성 소리
ไอ้ช็อกโก้ไปขายชายแดนไอ้นี่ไม่เท่าไหร่ไอ้นี่จะพาไปที่สกลไป
เออไป
ไอ้ช็อก
ส่งท่าแร่เลย
ไอ้ช็อกโก้ไปสกลนั้นเรียบร้อย อย่าไปอุดรนะอุดรไม่ฆ่าหมา
เราไม่ได้หมาแต่ว่าขายขายเลี้ยงต่อ
저희를 보면서 사랑해
ดู ดูสิคะเขาพากันพูดเรื่องหมาหนูไม่รู้เรื่องค่ะหนูมาจากนนท์ค่ะ
ชินดง ชินดงนั่งของ
다시 한번 진심으로 감사드리고요.
อีกี้อ่ะอีกี้เอาดูหน้ามันมันยังคุยอีก
เออ
I love you โอปาสรังเฮ
ใช่พูดนานๆนี่แหละชอบ
อันนี้ฮายอกฮายอกกำลังพูด
ที่ผ่านมา
น่ารัก
여러분들 꼭 저
เราก็จะไม่ลืมคุณค่ะ
ก็ไม่ลืมมึงเหมือนกัน
ไม่เล
ทุกคนผมรักคุณ
ฉันก็รักคุณค่ะ
어, 마지막 곡을
แต่ไปแล้ว
ฉันก็รักคุณค่ะ
는 데
เพราะฉันรักคุณ นะอันนี้
이게 우연의 일치인 지
ยี่สิบนาทีวะหืมไม่ถึงแล้ว
정 말로 이 마지막 곡 또한
เฮ้ย ชั่วโมงเลยเหรอ เออไม่ถึงชั่วโมง น่าจะยี่สิบนาทีเก้านาที
저 희가 처 음 태국에 왔을 때
ยี่สิบนาทีเก้านาทีห้าวิสี่วิแล้วสามวิแล้ว
여 러분 앞에서 처음으 로 불러 드렸던 노래예요.
น้องก็เก็บไม่ทัน น่ารักจริงๆเลยอะค่ะ